บ้านที่อยู่สุโขทัยเพราะบ้านพี่
ภาพรถสองแถวไม้สุดคลาสสิกแห่งเดียวในประเทศไทยที่เมืองสุโขทัยวิ่งรับส่งผู้โดยสารมานานหลายสิบปีจนกลายเป็นเอกลักษณ์ของชาวเมืองสุโขทัยเมืองมรดกโลกที่สืบทอดอนุรักษ์กันมานานหลายชั่วอายุคนนับว่าเป็นมนต์เสน่ห์แก่ผู้มาเยือนเมืองเก่าสุโขทัย
รถสองแถวบางบางที่เขาก็เรียกคอกหมู บางที่เขาก็เรียกเรือบก
ไปไหนครับ
วิ่งโดยสารที่สุโขทัยนี่ก็มีจากบ้านกงไปพิษโลกบ้านสวนสุโขทัยกงเกราชอะไรเงี้ยสุโขทัยเมืองเก่า
ขับรถสองแถวส่งแอวเรียนราม ปีนี้คนงามเรียนอยู่ปีสามนิติศาสตร์
ลุงบรรจงสุขวณิชเจ้าของรถสองแถวไม้คันนี้ได้อนุรักษ์รถสองแถวคู่ชีพไว้คู่กับเมืองเก่าสุโขทัยมานานกว่า สี่สิบ ปีที่ใช้รับส่งผู้โดยสารที่โลดแล่นอยู่บนถนนผ่านท้องทุ่งนาและในเมืองรับใช้คนเมืองสุโขทัยมานานก่อนที่เมืองเก่าจะได้เป็นเมืองมรดกโลกนี่คือความภูมิใจของลุงบรรจงเจ้าของรถสองแถวไม้แห่งเดียวในโลกที่นำมาใช้เป็นรถยนต์สาธารณะมาจนถึงปัจจุบัน รถสองแถวคันนี้เป็นมรดกทางวัฒนธรรมที่อยู่คู่กับจังหวัดสุโขทัยมาเป็นระยะเวลากว่า สี่สิบ ปีก่อนที่เมืองเก่าสุโขทัยจะได้รับประกาศเป็นเมืองมรดกโลก รถสองแถวไม้สุดคลาสสิกซึ่งเป็นเอกลักษณ์ทางมรดกวัฒนธรรมเป็นภูมิปัญญาชาวบ้านที่ต่อรถขึ้นมาด้วยไม้ทำให้กลุ่มรถสองแถวได้ร่วมกันอนุรักษ์ไว้ไม่ให้หายไปจากเมืองเก่าเมืองนี้ตราบใดที่ยังยึดอาชีพนี้เจ้าของรถสองแถวสุดคลาสสิกต่างภูมิใจกับรถสองแถวเก้าอี้ไม้ขัดมันที่เอาไว้ปราบผู้โดยสารที่ไม่ยอมนั่งชิดกันโดยการค่อยๆเบรกแล้วให้คนนั่งไหลมารวมกัน
ทำไมถึงมีเป็นกระดานแบบนี้ไม่ใส่เบาะถ้าคนโดยสารขึ้นไปหน่อยเขาก็ไม่ค่อยนั่งชิดกันใช่ไหมเราก็เบรกตึงนิดแล้วก้นจะลื่น เทคนิคเทคนิค ลื่นไปอยู่ข้างหน้าหมดเลยทีนี้ก็ว่างมันลื่นนะครับน่ะเนี่ยเทคนิคเพราะว่าส่วนท้ายเนี่ยจะยกสูงนิดนึงแต่ถ้าเราเบรกปั๊บเขาจะเลื่อนไปเอง นะถ้าเราบอกให้เขาเลื่อนหน่อยลงหน่อยป้าเงี้ยยากตัวถังเนี่ยจะทำมาจากไม้ชิงชันไม้แดงเป็นไม้ที่เนื้อแข็งและหายากแข็งแรงมั่นคงนะแข็งแรงกว่าเหล็กความแข็งแรงนี่ก็ใช้ภูมิปัญญาชาวบ้านตั้งแต่เริ่มแรกเพราะว่าเป็นช่างไม้กันมาก่อน
จากคำยืนยันของคนขับรถสองแถวว่าไม้แข็งแรงกว่าเหล็กรวมทั้งจุดเด่นของรถคันนี้มีแอร์ธรรมชาติเป็นรถปลอดเชื้อโรคไม่เหมือนรถตู้ติดแอร์ที่สำคัญเป็นรถสองแถวแห่งความปองดองเพราะคนนั่งต้องหันหน้าเข้าหากัน
ก็ลองคิดดูสิครับสมมติว่ารถคันนี้อยากให้คนไทยรักกันใช่ไหมฮะสามัคคีกันต้องนั่งรถสองแถว
ครับทำไมครับลุง
เพราะว่ารถสองแถวเราต้องนั่ง หันหน้าเข้าหากันสิครับ
รถสองแถวไม้ทุกคันมีสีสันสวยงามที่แตกต่างกันไปตามรสนิยมพร้อมป้ายเหนือหัวรถที่มีข้อความดั้งเดิมสไตล์ลูกทุ่งรถสองแถวไม้กลายเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตประจำวันในการเดินทางแต่งแต้มสีสันสดใสให้ผู้มาเยือนที่ได้ชื่นชมรถเก่าแห่งเมืองเก่าที่เล่าขานจนกลายเป็นตำนานเมืองมรดกโลกประวัติศาสตร์ของชาติไทย Auttapol Roekkamyee ทีมข่าวไทยทีวีรายงาน